ลบหน่อยนะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับขอชุกรแด่องค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ได้ให้พวกเรามารวมกันในวันนี้นะครับก่อนที่ผมจะเริ่มนะครับอยากจะ ต้องขอ เอ่ยความในใจจริงๆนะครับว่าต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับตั้งแต่ท่านผู้อาวุโสทั้งหลายนะครับอาจารย์หมอสนานอิหม่ามมุสตอฟานะครับอิหม่ามซอและทั้งหลายที่เราได้มาที่ท่านได้มาให้เกียรติสละเวลานะครับมาร่วมในวันนี้รวมถึงท่านบรรดาผู้นำชุมชนองค์กรต่างๆนะครับรวมทั้งน้องๆนักศึกษานะครับจากหลายชมรม เกือบทุกมหาวิทยาลัยที่มากันในวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณ ทางองค์กรมุสลิมภาคเหนือเพื่อการพัฒนานะครับซึ่งเหน็ดเหนื่อยมากกว่าผมนะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านผู้พันสมคิดที่ได้เป็นผู้ประสานงานให้เกิดโครงการนี้นะครับได้งบสนับสนุนจากทางสสมผมอยากจะเรียนเสริมจากที่ท่านประธานได้พูดนะครับว่าเมื่อคืนเราก็ได้คุยกันนะครับเรามีความเวทีวันนี้ก็คือมาจากความตั้งใจของเราทุกคนนะครับไม่ใช่ของผมหรือของท่านประธานหรือของใครนะครับกรรมการทั้ง สิบสี่ สิบห้า คนนะครับที่ได้รับเลือกมา เดือนสองเดือนที่ผ่านมาเราทุกคนมีความตั้งใจที่อยากจะทำงานที่อยากจะรับใช้ นะครับอิหม่ามมุสตอฟาอิหม่ามซอแลพูดหลายที่ครับการเป็นผู้นำในทัศนะอิสลามคือต้องเป็นผู้รับใช้ผมจำนะครับที่ท่านบรรยายวันนี้เราทั้ง สิบสี่ สิบห้า คนอยากจะรับใช้ท่านทั้งหลาย นะครับเราจะรับใช้ท่านอะไรนะครับคือวันสองวันนี้ที่เราอยากจะฟังความเห็นจากท่านผมอยากจะเริ่มก่อนที่จะฟังความเห็นจากท่าน นะครับทางนะครับได้เตรียมทั้ง ผมก็ได้ไปเตรียมสไลด์นะครับที่จะมันอยู่นอกรายการนะครับจะใช้เวลาอย่างรวดเร็วนะครับภายในสิบนาทีนะครับเพื่อให้เห็นที่มาที่ไปนะครับว่ามาจากอะไรใช้ชื่อว่ามุสลิมเชียงใหม่จากวันวานถึงวันนี้นะครับเพื่อก้าวไปในวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะบอกเราว่าวันนี้เราไม่ได้เริ่มจากศูนยากาศนะครับเรามีที่มานะครับเรามีที่ไปนะครับ ก็ก็เป็นเป็นความตั้งใจของคณะกรรมการนะครับที่จะนำเสนอตรงนี้นะครับ บรรพบุรุษเราฮิจเราะห์ไม่ว่าเราจะมาจากไหนนะครับฝางช้างคานช้างเผือกบ้านห่อ นะครับบรรพบุรุษเราฮิจเราะห์นะครับเป็นคนที่ เดินเท้าเดินทางนะครับต้องขอ บอกก่อนนะครับว่ารูปเนี่ยผมมีจำกัดนะครับไม่สามารถจะหาได้ทุกกลุ่มชาติพันธุ์นะครับบางครั้งอาจจะเน้นหนักไปทางกลุ่มชาติพันธุ์ใดชาติพันธุ์หนึ่งต้องขออภัยนะครับเนื่องจากรูปผมมีจำกัดแต่ประเด็นคือทุกกลุ่มชาติพันธุ์ครับเราเดินเท้านะครับเข้ามานะครับจนกระทั่งเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่สมัยอย่างที่ท่านเห็นนะครับลุ่มน้ำปิงนะครับจากฝางค่อยๆล่นลงมานะครับจนกระทั่งอันนี้ประตูท่าแพนะครับสมัย ถนนท่าแพครับสมัยเก่านะครับ ที่มัสยิดช้างเผือก นะครับถ้าเราสังเกตนะครับมีทั้งผู้อาวุโสที่ดูหน้าตาจะออกทางอินเดียทางบังคลาเทศ หรือว่ามีบางท่านนะฮะก็ออกจีนจีนนะครับเราก็จะเห็นนะครับการ รวมตัวนะครับของผู้คนทุกยุคทุกสมัยมานะครับมัสยิดยามิตุลอิสลามไม่เหมือนไม่เหลือร่องรอยครับวันนี้เราไปมัสยิดช้างคานไม่เหลือร่องรอยอันนี้แล้วครับมัสยิดยามิตุลอันนี้ที่ที่แม่แม่เสลียงหรือว่าแม่เสลียงนะครับแม่เสลียงนะครับกลุ่มทางขวานี่ก็จะเป็นกลุ่มบ้านห่อกลุ่มทางนี้ก็จะเป็นสายทางปากีอินเดียอะไรต่างนะครับ ไปแม่เสลียงครับนะครับเราจะเห็นความสายสัมพันธ์นะครับตั้งแต่อดีตเป็นต้นมา นี้ที่มัสยิดบ้านห่อนะครับคนรุ่นบรรพบุรุษในที่นี้เหลือเท่าที่ผมเห็นนะครับเหลือ บางท่านเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นก็ถึงแก่ยันนะครับของลอสตาลาหมดผมเห็นวันนี้คือเหลือสองท่านนะครับคือ ท่านนี้ครับอันนี้คือ เอ่อโอเตมาลิงเป้าโคลิงเป้าครับโคลิงเป้านะครับ ไปนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นรุ่นบรรพบุรุษเราที่อพยพมากันนะครับต้องขออภัยนะครับที่ที่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปทางสายบ้านห่อก็ตรงนี้นะครับ ประเด็นสำคัญคือตั้งแต่อดีตเราสร้างคุณูปการให้กับ ไม่ใช่เฉพาะสังคมมุสลิม แต่สังคมทั้งเชียงใหม่สังคมทั้งประเทศไทยเสมอมาตลอดมานะครับท่านทราบดีนะครับประวัติท่านขุนชวงเลียงลือเกียรติคุณตาของท่านประธานกวินทร์เรานะครับผมไปค้นเจอในราชกิจจานุเบกษาสองสี่หกเจ็ดเขียนชัดเจนครับตอนนั้นเขาใช้ชื่อรายนามผู้บริจาคที่ดินทรัพย์สิน สนามเครื่องบิน นะครับ และบริจาคทรัพย์ที่สนามเครื่องบินนายเล่าเจ๋งชาติห่อเจ๋งมาจากเจิ้ง ท่านเจิ้งชงหลิงชื่อของท่านภาษาจีนใช้เจ๋งชาติห่อเดิมสมัยสองสี่หกเจ็ดเนี่ยใครชาติใครชาติพันธุ์ไหนเขาก็จะใช้ นามสกุลเป็นชาตินั้นนะมีชาติเงี้ยวเห็นไหมครับให้ยืมช้างสี่เชือกอะไรต่างๆนะครับเราเห็น เจ้าราชภาคีนัยร้อยสี่ล้านร้อยเก้าสิบไร่นายเล่าเจ๋งชาติห่อสองร้อยยี่สิบห้าไร่สองงาน คือหลักฐานฮายีหมงนะครับวันนี้ท่านอิหม่ามเป้นะครับซึ่งเป็นทายาทก็ได้มาสืบต่อนะครับในสิ่งคุณูปการต่างๆที่ท่านได้ทำสร้างให้กับสังคมมุสลิมในโดยเฉพาะในเรื่องการศึกษารวมทั้งผมไม่มีรูปนะครับของท่านฮัจยีศรีบุตรวาลีก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นผู้อาวุโสที่วางรากฐานในเรื่องการศึกษาให้กับสังคมมุสลิมในเชียงใหม่นะครับอิหม่ามเป้ยิ้มบอกรอเหมือนผมเลยนะเนี่ย นะครับจิตภักดีนะครับมาโรงเรียนสันติศึกษาต่างๆนะครับที่เราบรรพบุรุษช่วยกันสร้างมาผมได้รูปนี้จากพี่ลติฟาอยู่ข้างหลังไม่เคยรู้เรื่องเลยครับประวัติของพระเด่นดุลลาพันธ์ นะครับเป็นวิศวกรไปสร้างทางรถไฟต่างๆในตั้งแต่สายเหนือเจาะอุโมงค์นะครับซึ่งตอนนั้นเจาะอุโมงค์เนี่ยทาง สายของท่านขุนจงเลียงก็มีคาราวานม้าต่างเยอะก็ส่งเสบียงนะครับเข้าไป ปรากฏว่าผมเพิ่งมาทราบว่าในสายของท่านนะครับพระเด่นดุลพันธ์ก็ไปเป็นวิศวกรในการสร้างทางรถไฟนะครับที่เราเห็นบนทางรถไฟตรงนี้นะครับ จึงเกิดขึ้นนะครับผมจะขอไปโรงเรียนท่าน พญาพดุงกิจ อีกนะครับในในในชั้นคานก็ได้รูปนี้มาจากพี่ลติฟานะครับอาจารย์หมอสนานเริ่มเข้ามาในยุคหลังๆนะครับ ไม่ต้องพูดถึงอาจารย์มากไปดูที่ห้องประชุมสนานสีมาลักษณ์ จบ นะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับที่ท่านอยู่มาตลอดนะครับอาจารย์อนันต์ปัญญาวีไปที่แม่โจ้ลานปัญญาวีเกิดอะไรขึ้น นะครับมีลานปัญญาวีนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องเรียนนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับยังมีพี่น้องเราอีกเยอะนะครับที่เป็นมุสลิมที่ไปสร้างคุณูปการเยอะแยะมากมายนี่เป็นเพียงตัวอย่างที่ผมยกให้พวกเราเห็นนะครับโกต้อมก็ไปทำงานทางการเมืองเป็นสจเป็นอะไรต่างๆที่รับใช้นะครับสังคมนะครับในเชียงใหม่เรานะครับ อิหม่ามเรามีบุคลากรไม่ใช่เฉพาะทางสายสามัญทางสายศาสนาเดินสายตลอดนะครับอิหม่ามมุสตอฟาอิหม่ามซอและโกยงยุทธบริจาคไหนไปหมด เมืองจงเมืองจีนเมืองนะครับอีกหน่อยโกยงยุทธบอกจะต้องไปถึงยุโรปนะครับนี่ผมพูดเอง เรามาจากหลากหลายชาติพันธุ์แต่เราคือพี่น้องกัน ผมไม่อยากจะพูดแต่ปาก กลับย้อนกลับไปดูรูปนี้ ผมก็ไม่อยากพูดไปเรื่อยนะครับเมื่อวานพยายามไปแกะภาษาจีนเขียนว่าอะไรก็ปรากฏว่าอาจารย์สอนภาษาจีนที่ตักวางก็ยังแกะไม่ค่อยออกเพราะอักษรบางคำเนี่ยมันมันหลุดไปแต่จับความได้ว่าตรงนี้คือการชุมนุมรวมตัวกันนะครับ ผมเชื่อว่า หลายสิบปีแปดเก้าสิบปีที่พี่น้องนะครับทุกชาติพันธุ์ถ้าเราลองมาดูรูปหน้าแต่ละคนอันนี้ผมเข้าใจว่าเป็นคุณพ่อของดรพันธวีเป็นอิหม่ามนะครับดูฮะทั้งแขกทั้งจีนทั้งอะไรมาอยู่ตรงนี้กันหมด นะครับลองมาดูครับอันนี้ คุณตาก็ต้องอาป้าขุนจวงเรียงก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับอิหม่ามนะครับมีหมดทั้งห่อทั้งแขกนะครับมีใครรูปหล่อคนหนึ่งนะฮะที่วันนี้ลูกชายท่านยังไม่ได้มาเดินกำลังเดินทางมาอยู่เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมีอีกนะครับ งานที่ไหนคนเป็นคนตายนะครับไปอ่านหนังสือกันผมไม่พูดเรื่องถูกผิดอีกเรื่องไม่ไม่ต้องมาเถียงกันในวันนี้แต่ประเด็นก็คือทั้งห่อทั้งแขกไปดูอานะครับนะครับ เนี่ย หมดดูครับ ทั้งห่อทั้งแขกทั้งนะครับไม่มีชาติพันธุ์ไม่มีแบ่งแยกนะครับอิหม่ามอันนี้คุณพ่อของหมอตีเราเรียกอิหม่ามใหญ่ตั้งแต่ผมเด็กๆคุณอิหม่าม พ่อคุณพ่อของดอกเตอรพันธวีผมไม่แน่ใจว่าอิหม่ามนี้ท่านคือ อิหม่ามครับท่านผมไม่แน่ใจว่าอิหม่ามอะไรแต่ก็คือหน้าแบบนี้แต่เราก็มายืนกันอย่างนี้ นะครับไปอย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ก็ยังนะครับอันนี้ก็มีทั้งแขกทั้งห่อมีหมดเราเราเป็นสังคมที่เราอยู่กันอย่างเงี้ยนะครับด้วยกันมาตลอดนะครับ อ่ารูปหล่อคนนี้นะครับเสียดายลูกชายไม่มานะครับผมจะแซวอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาใช่ไหมครับดูข่าวสาวตอนนี้ก็คือคุณพ่อรุ่นคุณแม่คุณพ่อของเราทั้งหมดนะครับที่ที่ ร่วมมาคงมาร่วมต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองถ้าเราดูรูปนี้เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่มันเกิดขึ้นอันนี้คุณแม่หมอตีนะฮะ รูปนี้คุณหมอสนานยังหนุ่มน้อหล่อเฟี้ยวเห็นไหมครับ คู่กับ ฮายีหมงนะครับผมไม่แน่ใจว่างานนี้เป็นงานที่ต้อนรับ ใครคงเป็นต้อนรับผู้อาวุโสนะคุณท่านนี้ ทุกชาติพันธุ์ครับเราทุกใครเราไม่มี คือเป็น
เป็นสัตวแพทย์จากปากีสถาน
ปากีสถานนะครับ
ยูเอ็นนะยู เอ็น ของ ยู เอ็น
อยู่ของ ยู เอ็น นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ก็อยู่กันอย่างเงี้ยครับ อยู่ด้วยกันมาตลอดมีงานที่ไหนอันนี้ที่เชียงรายถ่ายที่เชียงรายครับพี่น้องเชียงใหม่ก็ยกไป งานเชียงใหม่นะครับอันนี้ดารุลอามานนะครับสุเหร่าตอนนี้เป็นกลายเป็นสุเหร่าใหญ่เริ่มเทิมแล้วนะครับ ใครมีงานที่เชียงใหม่พี่น้องที่อื่นก็ยกมานะครับไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ไหนก็ตาม เราสืบสายทานอิสลามตลอดมาและจะตลอดไปนะครับ การเรียนการสอน นะครับในฟัรดูอีนในมัสยิดผมโตมาก็อย่างนี้ น้องๆทั้งหลายข้างหลังอาจจะไม่ทราบนะครับ คืออิหม่ามมาหยีซางคุณพ่อของท่านประธานเป็นอิหม่ามนะครับและเป็นคนตั้งชื่ออาหรับผมด้วยอบูบากัตก็คือมาจากท่านนะครับอิหม่ามมาหยีซางนะครับ ไหนนะครับ
ไม่เรือตั้ง
ไม้เรียวที่ตั้งนี้ตอนนี้เราไม้เรียวถูกเปลี่ยนเป็นสตังค์ ถูกเป็นเปลี่ยนเป็นแบงค์ยี่สิบนะครับวันนี้ไม้เรียวถูกเปลี่ยนเป็นแบงค์ยี่สิบใครมาเรียนกุรอานนะครับไม่ว่าช้างคานไม่ว่าบ้านห่อเอาเงินไปซื้อขนมแต่รุ่นผมคือโตมากับไม้เรียวตรงนี้นะครับอิหม่าม ยังอุสโทนะครับ การเรียนการสอนในมัสยิดพี่น้องก็มารวมตัวกันอย่างเงี้ยอยู่กับมัสยิดผูกพันกับมัสยิดมาตลอดนะครับแต่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนเราก็สะท้อนใจกรรมการบางท่านก็สะท้อนใจนะครับมัสยิดผมเดิมมีหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยคนเรียนฟัดดูอีนตอนนี้เหลือ หกเจ็ดสิบ นั่นไงครับสิ่งที่เราต้องมาพูดคุยกันนะครับเพื่อที่จะก้าวไปนะครับ ก็มีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้เป็นผมไปสแกนมาจากรูปอนุสรณ์ของ มัสยิดช้างเผือกนะครับการเรียนการสอนนะครับเหมือนกันทุกที่ครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับ ถึงเวลาทำฮัจญ์นะครับก็เป็นฮัจญ์อำลาของท่านขุนชุมเรียงวงลือเกียรตินะครับเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับตอนนั้นสมัยนั้นก็ขึ้นเครื่องบินแบบนี้นะครับฮะยีหมงนะครับหลายท่านนะครับอันนี้ก็ คุณพ่อโกสมชายโกเชิญนะครับหลายคนนะครับก็ เรื่องศาสนาก็เป็นเรื่องใหญ่ที่คนบรรพบุรุษให้ความผูกพันสมาคมมุสลิมเชียงใหม่นะครับป้ายนี้ผมไม่แน่ใจว่ายังอยู่น่าจะอยู่ที่บ้านห่อหรือเปล่า อยู่อยู่ที่กูโบนะครับยังเก็บไว้ที่กูโบแต่ไม่ได้แปลว่าฝังไปแล้วนะครับแปลว่าเดี๋ยวเราจะขุดขึ้นมาใหม่นะครับสมาคมมุสลิมเชียงใหม่ถึงแม้ว่าอาจจะตายไปแล้วไม่ใช่นะครับไม่ได้ไปฝังกูโบเขาตายไปแล้ว เป็นที่เก็บนะครับแล้วเราก็จะมาช่วยกันบูรณะให้ให้เกิดขึ้นครับ กลุ่มสตรีมุสลิมเชียงใหม่วันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่รัตนาพรนะครับพี่อมาลาอะไรก็ก็มาช่วยกันนะครับไม่ว่ากลุ่มไหนมุสลิมะนะครับก็แบ่งใครถนัดทางไหนก็ทำทางนั้นนะครับแต่วันนี้นะครับเจ๊เพนพันนินนะครับ ก็มานะครับในฐานะเป็นประธานมุสลิมะล้านนานะครับก็ช่วยกันนะครับคนละไม้ละมือแล้วก็ทำกันอยู่กันมาอย่างนี้องค์กรมุสลิมภาคเหนือเพื่อการพัฒนานะครับ ก็ให้ดูแลคนชายขอบอีกด้านหนึ่งที่ บางทีเราอาจจะไม่มีโอกาสรับรู้นะครับทำงานด้านเอดส์ นะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยมุสลิมไม่มีเอดส์มั้งอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่เราไม่มีโอกาสที่จะก้าวเข้าไปก็เราก็มีปัญหาเหมือนกับสังคมโดยทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ นะครับก็เป็นกลุ่มที่ทำงานเรื่องเอดส์ก็มีพี่ลติฟามีน้องๆอายุวสันต์น้องนัทอะไรต่างๆพี่นิกนะครับหลายคนเราก็ช่วยงานกันมาตลอดนะครับ ทางหนองแบนทางอะไรต่างๆถึงแม้จะอยู่ทางนู้นนะครับก็เคลื่อนไหวกิจกรรมทำกันมาตลอดครับและที่สำคัญเราก็ต่ออัดนะครับกับผู้นำตลอดมาเสมอมาตั้งแต่จุฬาตรวจผมเล็กๆก็ยังจำได้ครับได้มาที่เชียงใหม่นะครับได้สลามท่านนะครับท่านจุฬาประเสริฐนะครับตรงนี้เราก็มีการต้อนรับนะครับที่มัสยิดบ้านห่อจนถึงจุฬาสวัสดิ์จุฬาวันนี้ลูกชายท่านก็มานะครับซึ่งก็เป็นจุฬาท่านปัจจุบันนะครับก็ หลายคนก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะครับก็ ช่วยกันขอดูอาให้กับท่านนะครับตอนนี้อัลฮัมดุลิลละห์นะครับการฟื้นตัวของร่างกายก็ดีขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ร่างกายอาจจะค่อยๆช้าๆนะครับแต่สมองความคมต่างๆก็ยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากพวกเราเรามีผมจะจบแล้วนะครับเรามีอามานะที่ท้าทายผมอยากใช้คำนี้นะครับ ความพร้อมของเราวันนี้ทั้งบุคลากรทั้งเครื่องไม้เครื่องมือตึกรามสูงละฟ้าเรามีหมดแล้วนะครับเหลือแต่เราจะจัดการเราจะทำยังไงนะครับในในการที่จะสร้างสังคมมุสลิมนะครับในเชียงใหม่เด็กๆนะครับที่รอเราอยู่นะครับที่เราจะทำยังไงให้เด็กนี่นะ ใส่หมวกไม่ใส่หมวกไม่เป็นไรนะครับได้ยืนกอดอกแล้วก็ละหมาดสุญูดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคืออามานะของเราเด็กตาแป๋วๆนะครับพวกนี้นะครับที่รอเราอยู่นะครับ ค่ายฤดูร้อนต่างๆนะครับถ่ายมานะครับคือสิ่งที่เราจะต้องมาพูดกันคุยกันวันนี้เราจึงมาร่วมกันฝัน นะครับ เราฝันว่าอะไร นะครับผมอยากจะฟังนะครับจากท่านทั้งหลายนะครับอินชาอัลลอฮ์อันนี้เป็นรูปที่ประเทศจีนนะครับเป็นรูปที่ประเทศจีนผมเอาเอามานะครับ ที่เมืองซิงหนิง คนอย่างเงี้ยครับผมเอาไปไปไปโชว์หลายที่นะครับรูปนี้ใน ภาคใต้นะครับในหลายๆแห่ง หรือแม้แต่ในสังคมที่ไม่ใช่มุสลิมทุกคนทึ่งโหมุสลิมขนาดนี้เหลือละหมาดกลางท้องถนนคนเป็นหลายหมื่นเป็นแสนคนผมเข้าใจว่าเป็นอีดิลฟิตรี นะครับเป็นการรวมตัวในอีดิลฟิตรีผมเองผมฝันว่าสักวันหนึ่ง นะครับผมจะมีโอกาสนะครับตามหลังท่านอิหม่ามไปละหมาดอีดิลฟิตรีที่ไม่ว่าจะเป็นสนามกีฬาเจ็ดร้อยปีหรือว่าสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่พี่น้องมุสลิมทั้งหมดไปรวมตัวกันละหมาดตรงนั้นเราเชิญผู้ว่าเราเชิญอะไรต่างๆเพื่อน ศาสนาคริสต์ศาสนิกสัมพันธ์นะครับมายืนอยู่บนอัศจรรย์แล้วก็มองเราขณะเรากำลังซูญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสร็จเสร็จแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็จะมากอดกันให้เขาเห็นเราก็ไปจับมือไปกอดกับเขาเชิญมากินอาหารเด็กๆก็จะมีความสนุกสนานนะครับกับเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ ผมฝันครับ นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับวันนี้เรามาร่วมกันฝัน นะครับว่าเราอยากจะเห็นสังคมมุสลิมไปข้างหน้าอย่างไรนะครับ ผมบอก งานจะมันสำเร็จแน่นอนครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขึ้นกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ไม่ได้ขึ้นกับกรรมการจังหวัดสี่ สี่ห้าคนอิหม่ามนะครับขึ้นอยู่กับพวกท่านทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายมีความสำคัญที่สุดนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ที่พวกเรามารวมตัวกันในวันนี้ที่ท่านอาจารย์สนานนะครับได้กรุณาบอกว่ามันเป็นประวัติศาสตร์เป็นประวัติการที่เรามาร่วมกันในครั้งนี้ผมอยากจะเห็นนะครับพวกเรามาฝันร่วมกันนะครับผมก็อยากจะ จบนะครับเพียงแค่นี้นะครับที่มาจากใจของคณะกรรมการทั้ง สิบสี่ สิบห้า คนที่จะมารับใช้ท่านนะครับก็ ขอเอาเป็นอย่าให้มันเป็นทางการก็แล้วกันนะครับเราเป็นกันเองเป็นพี่น้องกันอย่างที่บอกแล้วก็อยากจะฟังนะครับความเห็นของท่านในเบื้องต้นก็คือท่านฝันอะไรอยากจะเห็นอะไรยังไม่ต้องไปพูดถึงปัญหาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ อีกสักสิบห้านาทีค่อยว่าเออแล้วปัญหามันคืออะไรแล้วเราจะก้าวข้ามมันอย่างไร นะครับตอนนี้นะครับก็ขอให้บรรยากาศเป็นพี่เป็นน้องนะครับเป็น ท่านท่านมีอะไรอยู่ในใจอยากจะพูดนะครับก็ขอให้พูดออกมาได้เต็มที่อย่างไม่ต้องเกรงใจแล้วเราก็จะมีทีมงานนะครับที่ช่วยไปประเมินไปสังเคราะห์จนกระทั่งพรุ่งนี้เนี่ยเราจะต้องได้แผนงานออกมาว่าประเด็นต่างๆนะครับของกรรมการจังหวัดที่จะขับเคลื่อนต่อไปคืออะไรนะครับ ผมก็คงอยากจะยุติเท่านี้นะครับแล้วก็คงอยากจะเวทีต่อไปก็คือ ยังไม่ต้องแบ่งกลุ่มย่อยเอาเอากว้างๆก่อนที่พวกเราได้ยินกันทุกคนนะครับพวกเราฝันอะไรอยากจะเห็นอะไรในสังคมมุสลิมเชียงใหม่นะครับก็ก็ขอเชิญครับ